ถ้าเกิดว่าจะไปไหน
มินตี้ไปสวนนงนุชพัทยา
นั่งรถชมวิว
นั่งรถชมวิว
มีใครไปมั่งอะ
พ่อแม่มินนี่และเฮียนิว อะไรเหรอ
โอเคครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวนนงนุชพัทยานะครับหนึ่งในสิบสวนสวยที่สุดในโลกนะฮะ อันนี้ช้างใหญ่นะฮะมาลอดท้องช้างได้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
นี่ช้างใหญ่
Big Elephant นะฮะ
ช้างใหญ่
ช้างใหญ่
น่าจะเรียก 我在那边里
ส่วนข้างหน้านี้จะเป็นโรงแสดงครับ
นี่กลับกล้องเลยกลับกล้องให้ลูกลูกจะถ่ายช้างใหญ่
อย่างโรงแสดงหรือโชว์นะ Thai Culture Elephant Show นะ Show start one thirty นะโชว์ one thirty Thai Culture Elephant Show นะ one thirty โชว์รอบบ่ายโมงครึ่งนะฮะ โชว์รำไทยกับโชว์ช้างนะฮะ นางรถชมสวนนี่ใช้เวลาไม่กำหนดเวลาครับลูกค้า เพราะว่านางรถชมสวนเขามีให้ไว้ให้ลงถ่ายรูปสองจุดนะฮะแต่ละจุดไม่กำหนดเวลานะครับ Our right side, the right side sing bar, right stop, take a photo, the orchid garden, stop one, the stop two, the dinosaur garden. The zoo stop, take a photo, next bus, take a bus photo. The right side, the bonsai, the adenium bonsai, yeah, bonsai, adenium. The bonsai, the from the Thailand, adenium. อันนี้ชวนชมนะ ด้านขวามือนะฮะ ชวนชมที่โชว์ล่างชวนชมนะดอกเริ่มออกเรื่อยๆนะช่วงนี้ดอกชวนชมนะ
ดอกไม้สวยจังเลย
ดอกก็จะเป็นสีชมพูนะฮะ อันนี้ต้นบาบับนะฮะ from แอฟริกานะสองต้นบาบับจากแอฟริกา อันนี้เป็นไม้ดัดด้านซ้ายมือนะครับเป็นไม้ดัด ไม้ดัดเป็นรูปชำต่างๆครับไม้ดัดด้านซ้ายมือ
เป็นช้าง ช้างมีเยอะเลย
นี่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มชมวิวของเราก็จะพาทุกท่าน
สำนักอะไร
กลับเข้าสู่สวนนงนุชพัทยาอีกครั้งนะครับผม
นี่เขาก็ตกแต่งเขาก็ทำเพิ่มเรื่อยๆ
สวนนงนุชพัทยาก็มีดีที่พักมีห้องพักห้องสัมมนาด้วยนะฮะ ครบวงจรเลยนะครับ รีสอร์ทด้านซ้ายมือนะครับรีสอร์ทที่พัก
ถ่ายวัวถ่าย ถ่ายไหม
โอเคครับตรงนี้นะครับรถจะจอดให้ตรงนี้ก่อนจุดแรกครับถ่ายรูปตรงนี้ก่อนแล้วค่อยกลับมาขึ้นรถอีกครั้งหนึ่งคันไหนก็ได้คันแรกนะเพื่อจะไปเดินจะเดินทางไปหุบเขาไดโนเสาร์นะครับ ก่อนจะไปหุบเขาไดโนเสาร์เดินเดินเที่ยวถ่ายภาพบริเวณด้านในก่อนนะฮะจะเป็นสวนกระถางสวนกล้วยไม้สวนสับปะรดสีและมีให้อาหารปลาช่อนยักษ์อยู่ตรงนู้นด้านหน้าปลาช่อนยักษ์ เสร็จแล้วก็เดินมาขึ้นรถคันแรกคันไหนก็ได้นะครับผม โอเคครับถ่ายรูปไปเลยครับผม
อ๋อเราจะขึ้นรถคันไหนก็ได้ลงไปถ่ายรูปลง
โอเค โอเค take photo.